ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะซึ่งเป็นแนวทาง สอง มกราคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการ รับชมรับฟังนะ เราไป ชมกันเลยนะใบนี้ก็เป็นแนวทาง เด่นบน รสนนะเด่นบนร้อยสิบหน่วย ก็แบ่งปัน เบ่งปันห้าเก้า เบ่งปันห้าเก้า อดีตที่ผ่านมาก็ หลุดไปนะหลุดไป อดีตที่ผ่านมาก็หลุดไป เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันให้พิจารณาห้าเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ ไม่ได้ก็แบ่งปันคู่ล่าง คู่ล่างนะ ก็แบ่งปัน รวมตัวนะ รวมตัวจับคู่ล่าง เทพบันลือเก้า เจ้านี้สามและก็ของวันชาย ด้วยเต็มนะ จับคู่สามหนึ่ง สามสี่สามหกแล้วก็สามสาม สามหนึ่งสามสี่สามหกสามสามนะ ของ เทพบันลือดาบนะดาบเก้าเนาะ ก็จับคู่ได้สี่ชุดนะสี่ชุด ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เบ่งปันแนวทาง หลัก สิบหน่วยจับคู่นะสิบหน่วยจับคู่ อดีตที่ผ่านมาก็ ผ่านตัวชูนนะแต่คู่หลุดไป เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับของอาเทพสองห้าหกเจ็ด และก็ของบ้านนี้มีรัก หนึ่งสองสามสี่จับคู่นะ ก็แบ่งปันจับคู่กัน สุด เท่าที่หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง กลับตัวด้วยนะสองสองห้าสอง สองหกสองเจ็ด สามสองสามห้าสามหกสามเจ็ดสี่สองสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดนะ คู่สองตัวบนนะคู่สองตัวบน ต่อไปครับผมใบนี้ กลมกินุษ กลมกินุษสองตัวล่าง ชุดเต็ม สองห้า แปดสองสามแปดสี่ห้า เจ็ดสี่แปดห้าแปดเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเก้าสองเก้าแปดหกสามห้า แปดสี่สี่เก้าแปดเก้าเจ็ดหก สี่หกห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้า ก็แบ่งปันแนวทางสองตัวล่างชุดเต็มนะกลมกินุษ ต่อไปครับผมใบนี้ หลัก หลักหน่วยบน สองสูตร สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองชูนห้า ชูนห้าตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็ชูนห้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันชูนห้า ก็แบ่งปันห้าตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะ วันนี้ครับแนวทางสิบบน แบบสองตัว สามหก สามหกนะ อดีตที่แล้วหกเก้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามหกสองตัวนะ แบ่งปันสองตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมไปนี้ หลักร้อยชูนเทพบันลือหลักร้อยชูนเทพบันลือ สี่หก สี่กับหกนะ หลักร้อยสาม สามเจ้าสามเจ้า ชูนสี่แล้วก็ชูนหกชูนสี่ชูนหก หลักร้อยชุนลุจิเล็กนากาวันชายและก็เจ้าเทพบันลือ สามเจ้านี้รวมชุนหลักร้อยสี่หก วันนี้ครับสิบหน่วยแบบตัวเดียวเบ่งปานสามตัวเดียวนะ เบ่งปานสามตัวเดียวเนาะ เบ่งปานตัวเดียวสามเบ่งปานสามตัวเดียว เดี๋ยวทันที่แล้วเบ่งปานห้าเดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปานสาม ใบนี้ครับผม หลักสิบบน นะหลักสิบบน ห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้านะ หลักสิบบนห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเก้า ดึงเจ็ดดึงเก้าดึงเจ็ดดึงเก้านะ ต่อไป ครับผมใบนี้ระเด่น เบ่งปันฐานเด่นล่าง สี่ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ด เบ่งปันสี่ตัวนะเบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา ห้าสี่ห้าหกเจ็ด ต่อไปครับผมใบนี้สิบบนเวียงพิง สิบบนเจ้า เวียงพิง หกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้านะ เจ้าเวียงพิงก็เบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วยเนาะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ใบนี้ครับบนคงที่สี่ห้าสี่ห้าเก้า สี่ห้าเก้า คงที่ร้อยสิบหน่วยนะสี่ห้าเก้า ท่านผู้ชม อดีตยาวๆนะสี่ห้าเก้านะ ไม่สี่ก็ห้าไม่ห้าก็เก้ายาวๆเนาะสี่ห้าเก้า ต่อไปครับผมใบนี้แต้มหลักร้อยสิบ ร้อยหน่อยสิบหน่อยนะ ก็แบ่งปันแต้มสี่ห้า สี่ห้าเก้าสอง สี่ห้าเก้าสอง สี่ห้าเก้าสองนะต่อไปครับผมใบนี้ สิบหน่วยบนตรง ท่านผู้ชม ก็แคปหน้าจอได้นะแคปหน้าจอได้นะ ต่อไปครับผมใบนี้สิบหน่วยบนล่างสิบหน่วยบนล่าง ปอปอแบบ แบบสี่ตัวนะแบบสี่ตัว ห้าหก สามศูนย์ห้าหก สามศูนย์นะ ก็แบ่งปัน แบ่งปันสี่ตัวนะอดีตที่แล้วก็สองสามหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็ห้าหกสามศูนย์ห้าหกสามศูนย์ ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ก็ยินดีด้วยนะท่านผู้ชมนะท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยยินดีด้วยนะ ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางสามสุดวิ่งร้อยสิบหน่อย ร้อยสิบหน่อย เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้านะ สุดที่หนึ่งที่สองที่สาม เจ็ดเจ็ดห้า แนวทางที่แล้วแปดเก้าเก้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดเจ็ดห้า ต่อไปกระผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นอดีตที่ผ่านมานะท่านผู้ชมเนาะอดีตที่ผ่านมานะ รวมสองตัวบนเนาะจากสามแนวทางชวโรดอาเทพ ชวโรดเนาะ ชวโรดสองศูนย์แล้วก็อาเทพหนึ่งศูนย์นะ ผ่านไหมผ่านเก้าห้า ผ่านเก้าห้า ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้วนะเบ่งปันอีกแล้วเราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน สามสูตรชูน ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก นะ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ก็แบ่งปันชูนสามคู่นะชูนสามคู่ ต่อไปครับผมใบนี้เด่นบน แบบสองตัว เด่นบนสองตัว ก็แบ่งปันห้าสี่นะแบ่งปันห้าสี่ แบ่งปันห้าสี่ เดี๋ยวทันที่แล้วหกห้า เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันห้ากับสี่ห้าสี่ ต่อไปครับผมใบนี้เด่นบนอีกหนึ่งชุด ก็แบ่งปันสี่ห้า สี่กับห้านะอดีตผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่กับห้าแบ่งปันสองตัว แบ่งปันสองตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ วิ่งบน วิ่งบนนะ แบ่งปันวิ่งหกตัวเดียววิ่งหกตัวเดียวนะท่านผู้ชม วิ่งตัวเดียวหกวิ่งหกตัวเดียวเนาะ จับคู่หกศูนย์ หกสอง หกศูนย์ หกสอง ก็แบ่งปัน ก็แบ่งปันสองคู่นะแบ่งปันสองคู่ แบ่งปันสองคู่ให้พิจารณาเป็นแนวทาง เสกคุมเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้สิบหน่วย สิบหน่วยบนสามสูตรนะท่านผู้ชม แบบสี่ตัวสิบตัวยาวๆนะ เที่ยวละสี่ตัวนะท่านผู้ชมนะ ก็ แนวทางใหม่นี้ครับห้าเจ็ดหนึ่ง เก้าสองห้า เจ็ด แปดหนึ่งสาม สรุปแล้วนะไม่ชนเลย ห้าก็ไม่ชน เจ็ดก็ไม่ชนศูนย์ก็ไม่ชนหนึ่งก็ไม่ชน ชนมากก็คือห้านะห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าเจ็ดนะห้าเจ็ด ห้าเจ็ดอย่างเดียวชนสองตัวนะ ห้ากับเจ็ด นอกนั้นก็ไม่ ไม่ได้ชนไม่ได้ชนนะ ต่อไปครับผมใบนี้ อีกหนึ่งแนวทาง สิบหน่วยสิบหน่วยนะ ห้าตัวสามเถียวอีกแล้วเนาะ เจ้าเดียวนะ สองสูตรเลยเนาะ สองใบเลยนะ ใบละสามสูตรรวมชนใบนี้ สูตรที่หนึ่ง หนึ่งห้าหกแปดศูนย์สูตรที่สอง สามห้าหกเก้าหนึ่งสูตรที่สาม หนึ่งสองห้าหกเจ็ด หนึ่งชนไม้ชนนะ หนึ่งชนไม้ชน ห้าชนไม้ชน หกชนไม้ชน แปดไม่ชนศูนย์ไม่ชนชนหนึ่งห้าหก ชนสามตัวนะท่านผู้ชมนะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะท่านผู้ชมเราคงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม